สวัสดีครับ
Show your hand too, your hand. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับลุงสีฟาร์มงัว มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งนั่น การย้ายคอกงัวครับมาเบิ่งเลยครับ ย้ายคอกงัวคือย้ายคอกของมันนี่ เป็นสองคอก นี่ก็จะมีคนอยู่หลายอยู่สี่คนกับผม ทำอะไร Good morning. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเซ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะ Show your hand too, your hand. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morning.
ทำอะไรไทย วันนี้ฮะ
You have something to cut?
ทำงาน
No.
Cutter?
No, that.
You want me to...
ตรงนี้ไม่ไปไหนนะ ไป ทำอะไร สวัสดีครับ ไอ้สวัสดี already finish สวัสดี
אה, זהו?
Yeah, no, you work with us? No, you take picture. Okay, I and Thai ได้ไหม นี่หันมานี่
תראה, אני בדרך
רגע, כבר מפרידים אותם?
ไป
לא עכשיו. כאילו, אבל יש פרות שיכולות להיכנס כבר להכנה.
เฮ้ย mix cow.
What?
Mix cow. No mix.
פלוס עוד כמה פרות.
אוקיי.
What you need?
No.
You need a chains?
Yes.
I bring.
Long.
You need me to keep doing this?
Yes.
Okay.
What you doing?
Nothing.
No, you come with us.
Nah, I come with you. Yeah, sure.
Say something. ผมก็สิย้ายคอกงัวนี่ รั้วมันนี่ ย้ายไปทางพุ่นนี่ประมาณ3ล็อก เพื่อจะให้แยกคอกงัวท้องกับคอกงัวใกล้คลอดนี่ให้เป็นสองคอกคือ
And <laughs>
<laughs> ก็คือ คอกงัวท้องนี่มันก็อยู่ในคอกงัวนี่อีก ประมาณ2 เดือนครึ่ง แล้วมันก็ค่อยสิไปล้อไปคอกล้อคลอดอีกประมาณ20มื้อก็สิคลอดงัวเอ้ยงัวสิออกลูก ก็คือต้องแยกเป็นสองคอกบ่ให้มัน ต่อสู้กันบ่ให้มัน fighting กัน มา
This is the helper. Dai, you also need to say something.
ឥឡូវនេះយើង bring cow នេះគ្រប់ពីមុនគ្រប់1នេះប្រាច់ពុទ្ធឥឡូវយើងខាង one group គ្រប់នោះយើងត្រូវការបង្កើតកូនឆាប់ឆាប់ពីគ្រប់នេះ
พี่คาเฟ่
កូន ដែលមកថ្មីថ្មីមេមកថ្មីថ្មីខាងនោះកូនឆាប់ឆាប់អរគុណ
Thank you.
អរគុណขอบคุณครับ
It's his dream job, guys. Maybe some bench or something? I want to sit. Yalla.
ทำอะไร you hand finger
Ma,
it's okay อ๋อ
it's my phone.
You finger
Ma. Ah.
ขอบคุณครับ แรงงานต่างชาติครับไปทั้งคน พูดนะ โอเค แล้ว
Leo, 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 Leo.
ฉันหิวข้าว
Laor, guys, Laor.
ฉันหิวข้าว
Ma?
ฉันหิวข้าว
What you call?
ฉันหิวข้าว
Ah.
หิวข้าว
I want my coffee and cigarette.
ฉันช่วยฉันด้วย
Why do I can't?
ไปน้อง คนเดียว คนเดียวหนึ่งคนโอ้
โอ้ น้องหนึ่งตัว
หนึ่งตัว ไปอีก หัวหนึ่ง
I want money.
นะ
I want money.
You get money done
<laughs> Not enough.
now.
Never enough.
ไปน้องไทยไป น้องไทย
One more left and finito. This is pregnancy cows. They about to have a baby in 1 or 2 months. It depends. And they are very crazy. You see how they celebrating the new yard. They running away. They play with each other. And Tanawat and Tai making a great job.
อันนี้ก็จะเป็น
New baby. <laughs>
กรงง้อหน่อยก็คือกรงง้อใหม่ คือคอกนี่สิบ่ได้ใส่ เอาไปใส่อยู่คอกนู่นอันนี้คอกนี่สิบ่ได้ใส่กรงน้อยเพราะว่ากรงน้อยสิได้ใส่อยู่คอกล้อคอด อันนี้คอกหัวทองสิบ่ได้ใส่เพราะว่ามันสิบ่ได้ออกไปผมสิย้ายไปทางพุ่นนะ
Ah, yes, this is the right place.
น้องทำอะไร
Tai breaking the farm. Yes. I like it, yes. Very expensive. It's heavy.
ข้าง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  ทางนี้ข้างหลัง ทางนี้
So I need to prepare the machon.
เช็คนะ
Mm-hmm.
วันนี้ก็ขอหยุดวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย <laughs>